Luxury ของคุณอะในความหมายของคุณคืออะไร คือไปดูช็อป ไอ จี แล้วสั่งมาแล้วจ่าย extra แล้วมานั่ง worry เหรอครับว่ามันเป็นของปลอมหรือเปล่า เราเข้าใจว่าแบรนด์เกลียดแบบว่าพวกร้านพรีนะ แต่ไม่ใช่นี่มึงรักกันชิบหายเลยมึงขายแต่ร้านพรีเพราะว่าในร้านนี่โทรไปอะไรก็ไม่มี แต่พอไปดูร้านพรีแม่งมีทุกสีทุกไซส์ทุกลายทุกรุ่น คือแบบเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบอีดอกมันมี something wrong กันแน่นอนระหว่างแบบคนขายกับคนซื้อ เพราะว่ามันเป็นการกระทำสองฝ่ายอย่าบอกนะ ว่าแบบเออคนขายไม่รู้เรื่องตอแหล you อย่าบอกนะว่าถ้า you เป็น เอส เอ แล้วคนที่เดินเข้ามาซื้ออ่ะเขาเป็นลูกค้าธรรมดาหรือว่าลูกค้า reseller you แยกไม่ออก ถ้า you แยกไม่ออก you ก็คนที่จะมาคอมเมนต์หีคอมเมนต์แตกนะ มึงช่วยดูคลิปกูก่อนก่อนที่จะมาคอมเมนต์
อีดอกทอง
อาชีพของเขากูไม่ได้ว่ามึงฟังคลิปดูดีๆด้วยใช่แบบฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับมากระเดียกเข้าไปฟังหน่วยกูขี้เกียจตอบ เราพูดในฐานะ end user ซึ่งแบบมันนอย คือมันเป็นหน้าที่ของแบรนด์ว่าแบรนด์ต้องจัดการยังไง กูไม่รู้ว่ากูจะต้องจัดการยังไง คือแบบว่าอย่ามาโลกสวยไปเดินอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์มึงไปเดินที่ครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เป็นไงล่ะ จัดเต็มแต่งหน้าแน่คอแห้งมากขอดื่มก่อนนะครับ ให้ฉลองกับกระเป๋าใบน้อยใบนี้แล้วก็วันนี้นะครับ เอ็ดจะไปรับของขวัญวันเกิดนะครับ ก็ดีใจมากเลยอารมณ์ดีมากเลย ดีมากคือที่เยอรมันมันเป็น winter นะครับ สิบเจ็ด องศาคือแบบ How could that be possible? อ่า Sauvignon Blanc ดีมากนะจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ก็มีเพื่อนคอมเมนต์ว่าชอบท่าฉีดน้ำหอมมากเลย ก็เลยจะมาฉีดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็แต่งตัวดูเป็นแบบ ดูไม่เป็นแม่โคโค่เนาะดูเป็นแบบว่าผู้ชายก็เลยจะมาแบบฉีดน้ำหอมที่เป็น favorite อีกขวดหนึ่งของเอ็ดที่แบบว่าหมดเมื่อไหร่ก็ต้องคือต้องซื้อตุนไว้ตลอดนะครับ ก็คือ Bleu de Chanel นะครับ ดูก่อนฉีดหมดแล้วอ่ะยังฉีดออกอยู่นะครับ ยัวเพศมากคือส่วนมากคนที่ใช้นะ ผู้ชายที่ใช้ที่อยู่เยอรมันน่าจะเหี้ยๆก็แบบว่าเออแต่ว่านะ ก็กลิ่นมันก็ช่วยได้นะทำให้อยู่รู้สึกแบบดีขึ้น มาพูด topic ที่ค้างไว้ bomb ไว้แบบแรงมากในวิดีโอที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับ Chanel Collection ล่าสุดนะครับ ยี่สิบเอ็ด พี ที่บอกว่ามันหาซื้อไม่ได้ในช็อป ซึ่งเอ็ดได้เล่าออกไปเกริ่นไปแล้วในวิดีโอที่แล้วนะครับ ว่าโทรไปจองตั้งแต่ collection มันจะ launch แล้วเขียนไปหา เอส เอ เอส เอ ที่แบบรู้จักก็คือบงมากก็คือไม่ได้ช่วยอะไรก็คือแบบ useless อะพูดง่ายๆก็เลย skip ไปก็คือไม่ได้ แล้วก็โทรไปหาฮอตไลน์ของแบรนด์มันเป็นการ shopping experience ที่มันถูก introduce มาใหม่ เนื่องจากโควิด ปกติ you ก็เดินเข้าไปถามตามช็อปซื้อเอสเป็นคนเดินทางบ่อยอยู่แล้วแต่ก่อนอ่ะคือ Chanel แบบว่าอีรุ่นฮิตที่เขาบอกว่าฮิตมากแบบมีนงมิเนียคือไม่เคยมีปัญหาก็คือเดินเข้าไปแล้วก็คือได้นอกจากรุ่นที่มันแบบว่า hot item อ่ะคือโอเค I understand ว่าเขาก็ต้องเหมือน Birkin Kelly อ่ะเข้าใจไหมเขาก็ต้องให้แบบว่าเก็บไว้ให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้า วี ไอ พี ก็เราไม่ว่ากันเราก็ไม่ได้แบบอยากได้ไอ้ตัว hot item ขนาดนั้นเฉยๆ คือรุ่นนี้แล้วก็รุ่นกระแป๋งแบบธรรมดามันก็แบบรุ่นธรรมดา โคตรธรรมดาไม่ได้ฮอตแต่แบบ how can that be possible ที่แบบว่ารุ่นที่เป็นเป็นแบบคอลเลคชันล่าสุดเนี่ย คือออกมายังไม่ได้อยู่ในช็อปแต่ว่าก่อนออกวางขายคือบนร้านพีอ่ะบนร้านบน ไอ จี อ่ะคือเต็มเกลื่อนมาก แต่พอวันที่แบบเอจะไปซื้ออ่ะคือมันหมดไอ้คนที่เข้ามาคอมเมนต์อ่ะรู้สึกว่าวิดีโอที่แล้วจะมีbad comment แค่หนึ่งคอมเมนต์ก็คือแบบให้เห็นใจเขาด้วยนะอาชีพของเขากูไม่ได้ว่ามึงดูมึงฟังคลิปดูดีๆด้วย อีดอกไม่ใช่แบบฟังไม่ได้ศัพท์แล้วจับมากระเดียกเข้าไปฟังหน่วยขี้เกียจตอบคนแบบปัญญาไม่มีอ่ะเราพูดในฐานะ end user ซึ่งแบบมันน้อย คือมันเป็นหน้าที่ของแบรนด์ว่าแบรนด์ต้องจัดการยังไง กูไม่รู้ว่ากูจะต้องจัดการยังไง เข้าใจไหมฟังด้วยแล้วไม่ต้องคอมเมนต์ด้วยหรือกูจะบล็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ยรำคาญลำไย คือแบบว่าอย่ามาโลกสวยไปเดินอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์มึงไปเดินที่อื่นนะครับว่าอ่ะ let's say เพื่อนๆ population ที่แบบว่าเป็นคนที่แบบ super rich จริงๆอ่ะ you คิดว่ามีกี่คนในเมืองไทย เออ Chanel วี ไอ พี อ่ะมันจะมีแบบ ห้าหมื่น คนเหรอ คือ เอส เอ อ่ะมันดูออกอยู่แล้วว่าใครเป็น reseller ไม่เป็น reseller มันมันขึ้นอยู่กับแบรนด์ policy แล้วก็ shop policy ไว้ว่าจะขายให้หรือไม่ขายให้ you อย่าบอกนะว่าถ้า you เป็น เอส เอ แล้วคนที่เดินเข้ามาซื้ออ่ะเขาเป็นลูกค้าธรรมดาหรือว่าลูกค้า reseller you แยกไม่ออก ถ้า you แยกไม่ออก you ก็คือมันมันควายมากคือมันดูรู้ใครพระเจ้าประเทศไหนคนประเทศไหนที่จะเข้ามาซื้อแบบว่าสินค้า item เดิมๆ สีเดิมๆ ซ้ำๆอ่ะบ่อยๆ มึงดูไม่ออกเหรอ ถ้ามึงดูไม่ออกก็ไม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว คืออันเนี้ยมันคับแค้นใจตรงที่แบบว่า คือ you ทำได้มันเป็นธุรกิจที่เกริ่นไปในคลิปที่แล้วว่าเราก็เป็นลูกค้าร้านพรีเหมือนกัน แต่มันเบื่อตรงที่โคมมันมีข้อดีข้อเสียของการซื้อร้านพรีแล้วก็ซื้อในช็อปทั้งคู่นะ เดี๋ยวเอสอาจจะทำพอดแคสต์ใน Clubhouse กับน้องโมสนะครับ ช่องคาซิต้าโมสด้วยในวันศุกร์ที่ที่ ยี่สิบหก February เวลาไทยประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับข้อดี pro and con ของการซื้อร้านพรีกับซื้อที่ช็อป คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเว้ยไม่ใช่ว่าซื้อร้านพรีมันก็ไม่มีข้อดี มันก็มีข้อดีเพราะกูก็ซื้อร้านพรีเพราะกูลำไยกับช็อปแค่นั้นแหละ เออ แต่เรารู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่าก่อนที่แบบ product มันจะ launch ออกมาร้านพีอ่ะมีของแล้วอ่ะมีรูปมีของมีอะไรแล้ว คือเอสรู้ว่ามันต้องมี something กับ เอส เอ ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่แบบว่า มันมีการกระทำสองฝ่ายอะเข้าใจไหมแล้วแบบเอสจะเรียกว่าสีเทาก็ไม่ถูกต้องเพราะมันก็ไม่ได้เทาทั้งทีเดียวเพราะมันก็เหมือนแบบ เรียกว่าสีครีมแล้วกันเพราะมันไม่ขาวชัวร์ๆเพราะว่าพวกเนี้ยคือเราอะเคยเจอประสบการณ์มาส่วนตัวคือเราอยู่ที่นี่ใช่ไหมเพื่อนบางทีก็จะฝากซื้อบ้างเพราะแต่ก่อนแบบ Chanel อะหรือว่าหลุยส์วิตตองหรือว่าแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ราคาที่เมืองไทยราคามันจะสูงกว่าที่ต่างประเทศที่ยุโรปเยอะเพราะว่าเนื่องจาก import tax มันแพงใช่ไหมก็เลยนางก็จะฝากซื้อเอ็ดก็เคยมีครั้งหนึ่งอะจังๆเลยประสบการณ์ส่วนตัวก็คือเดินเข้าไปซื้อกระเป๋า Chanel Mini Rectangular นะครับแล้วก็มันมีใบเดียวสีเดียวสีนั้นน่ะสวยมากหายากมากเอ็ดก็บอกว่าขอจองได้ไหมเดี๋ยวเพื่อนจะมาบินมาพรุ่งนี้เขาบอกว่าจองไม่ได้เพราะมันเป็น hot item you ต้องซื้อเลยห้านาทีฉันก็ไม่จองให้เพราะเอ็ดเดินเข้าไปในฐานะลูกค้าจองเราก็เข้าใจแล้วก็บอกโอเคอย่างนั้นเราซื้อไปก่อนละกันและเอ็ดก็ให้เพื่อนอะส่ง WhatsApp ที่เป็นรูปพาสปอร์ตเขามาแล้วเอ็ดบอกว่าเอออันเนี้ยของเพื่อนนะนางต้องการ tax free เพราะเอ็ดทำ tax free ไม่ได้ใช่ไหมครับเอ็ดเป็น resident นางก็บอกไม่ได้ เพราะว่าเราใช้พาสปอร์ตคนอื่นไม่ได้ เขาต้องมาโชว์ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่อง sensitive ซึ่งเอ็ดก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าเยอรมันเรื่องความถูกต้องเรื่องความเป๊ะอะเขายืนหนึ่งอยู่แล้ว ประเทศที่มีความแบบตรงฉินอะที่สุดในโลกอะคือเขาจะไม่ทำอะไรที่แบบนอกกรอบมากมันมีแต่ว่ามันน้อยเออพูดได้เลย เพราะเราอยู่มาเป็นสิบปีก็บอกว่าโอเคงั้นเราขอซื้อออกไปก่อนนะ พอเพื่อนเรามาเดี๋ยวเราต้องของไปแล้วก็ issue invoice อีกรอบหนึ่งอะให้มันออกเป็นชื่อเขาเขาจะได้ทำฟรีได้ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันเอ็ดก็เคยเจอประสบการณ์ที่คือมันดูรู้แหละเอ็ดวันนั้นอะเอ็ดไปเดินไปซื้อกระเป๋ามี reseller ถามว่าทำไมถึงถึงรู้ว่าเป็น reseller เพราะว่าตอนจ่ายตังค์อะเอ็ดอะต่อจากเขาใช่ไหมแล้วเขาอะจ่ายอยู่ข้างหน้าแล้วเขาซื้อของเยอะมาก แล้วก็โดยบริการโดย เอส เอ คนไทย ซึ่งคนซื้ออะเขาใช้พาสปอร์ตของคนอื่น ซื้อของเยอะมาก เข้าใจว่าเอ่อลูกค้าที่เป็น reseller เขาน่าจะเป็น local เหมือนเอสแหละเขาเลยแบบเหมือนมันทาง tax refund ไม่ได้อะเชียร์ก็พูดออกมาเราต้องใช้พาสปอร์ตของตัวเอง blah blah และ เอส เอ คนไทยเนี่ยก็เดินไปกระซิบจะเป็นลูกค้าแบบที่มาซื้อบ่อยๆหรืออะไรนี่แหละและ เอส เอ ก็ต้องทำซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่sensitive มากและเอ็ดไม่เคยพูดและเอ็ดก็จริง ๆ ก็ไม่อยากจะพูดนะ เพราะว่าไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำยังไงก็ได้ ถ้ามึงจะขายของก็ทำให้มันเป็น fair game คือของไม่ใช่ you จะแบบขายแต่ reseller หมด ไม่งั้นก็ปิดช็อปไปเลย แล้วก็ขายออนไลน์อย่างเดียวจบ คือแบบรำคาญ คือแบบว่า เราบ่นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เราบ่นในฐานะของแบบหลายหลายคนที่แบบคือตอนแรกอะทำคลิปไปไม่คิดว่าแบบเออเพื่อนๆจะโดนอย่างเงี้ยเยอะนึกว่าเราอะโดนคนเดียวแล้วเรานอยคนเดียวปรากฏว่า คือคุยกับใครทุกคนก็คือแบบเป็นอะ
ขอเสริมนิดนึงนะครับพอดีได้ไมค์มาใหม่ก็เลยจะลองไมค์ด้วยพอดีได้มีโอกาสได้คุยกับน้องที่เขาทำ เอส เอ ในแบรนด์ Luxury มาหลายปีนะ น้องเขาบอกว่าสังเกตง่ายมากคนที่แบบว่าเป็น reseller อย่างเงี้ยเพราะว่าพฤติกรรมการช้อปปิ้งพฤติกรรมการใช้เงิน มันจะไม่เหมือนคนที่มาช็อปซื้อของให้ตัวเองใช่ไหมครับ ก็คือมันขึ้นอยู่กับ policy หรือ management ของแต่ละช็อปไปเลย อย่างช็อปที่น้องเคยทำมันมีแบรนด์หนึ่งก็คือเขาจะ anti reseller เพราะว่าทาง management น่ะเขาให้เหตุผลว่าเหมือนทาง reseller เนี่ย ทำให้แบรนด์เสียชื่อเสียง เพราะฉะนั้นถ้า you ขายของให้ reseller ไปอ่ะมันทำได้มันขายได้แคชเชียร์เขาจะรู้ว่าใครเป็น reseller ใครเป็นลูกค้าปกติของ reseller อย่างเงี้ย เอส เอ จะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่น ก็มีคำถามต่อไปว่าถ้าขายไปแล้วไม่ได้ค่าคอม แล้วจะขายไปเพื่อตรรกะง่ายๆ นอกจากได้ค่าน้ำชา
เข้าใจปะ
จากเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบอีดอกมันมี something wrong กันแน่นอนระหว่างแบบคนขายกับคนซื้อ เพราะว่ามันเป็นการกระทำสองฝ่ายอย่าบอกนะ ว่าแบบเออคนขายไม่รู้เรื่องตอแหล มันรู้อยู่แล้ว เพราะว่ามึงมึงจะไม่รู้ได้ไงว่าคนเดินเข้ามาซื้อหน้าเดิมๆซื้อของเดิมๆมึงจะซื้อไปทำอะไรซื้อไปแจกหรือไง มันไม่ใช่ make sense to me อ่ะก็เราเข้าใจว่าแบรนด์อ่ะจะเกลียดแบบว่าพวกร้านพรีนะ แต่ไม่ใช่นี่มึงรักกันชิบหายเลยมึงขายแต่ร้านพรีเพราะว่าในร้านนี่โทรไปอะไรก็ไม่มี แต่พอไปดูร้านพรีแม่งมีทุกสีทุกไซส์ทุกลายทุกรุ่น คือแบบกูงงมากแล้วก็ mark up ไป บางร้านก็โอเคเขาก็ mark up แบบ reasonable price เนาะที่เอสเคยซื้อเขาก็น่ารักอยู่ แต่ว่าบางบางร้านนี่คือ up ไปแบบ
เบอร์เบอร์เบอร์
แล้วแบบนอกเหนือจากนั้นอีกอ่ะมันมีเรื่องความแบบว่ากังวลอีกว่าเดี๋ยวนี้มันเรื่อง fraud มันเยอะ คือถ้าเราจะจ่ายเงินคา luxury ขนาดนี้แล้วว่าประสบการณ์ luxury มันต้องมีนะเว้ยถึงบริหาร Chanel ว่า luxury ของคุณอ่ะในความหมายของคุณคืออะไร ไปดูช็อป ไอ จี แล้วสั่งมาแล้วจ่าย extra แล้วมานั่ง worry เหรอครับว่าของมันเป็นของปลอมหรือเปล่า จะส่งหรือไม่ส่งจะมาหรือไม่มาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า luxury ของเอสอ่ะมันไม่ได้รวมถึงสิ่งของผลิตภัณฑ์มันรวมถึงการบริการ packaging ทุกอย่างมันเป็น the whole package อะอย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของ S คือ S ไม่ใช่ผู้บริหาร S ไม่รู้ S พูดในฐานะ end user แล้วก็พูดให้กับเพื่อนที่แบบว่ามีความรู้สึกเดียวกันว่ามันเป็นปัญหาของคุณที่คุณต้องไปแก้ไขเอาว่าเป็นทางสายกลางนะก็คือเอาทั้งคู่แต่ you ต้อง balance สิวะว่าแบบเออคือขาย reseller ไปแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีของให้ วี ไอ พี โอเค วี ไอ พี เขาเป็น priority อยู่แล้วก็ต้องให้เขาแต่ที่เหลือนิดหน่อยไม่ใช่เศษๆนะ ต้องเหลือแบบนิดนึงอ่ะมาให้ end user อย่างพวกเราด้วยออกไปว่าราคาก็ขยันขึ้นคุณภาพก็ลง แล้วยังมาเจอเรื่องเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันก็เซ็งอ่ะไม่ได้มีเจตนามาว่าคนขายร้านพีเขาเป็นอาชีพของเขาเราเข้าใจเราโอเค แต่เรารู้สึกว่าเขามี something กันอะชัวร์ๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปในกรณีนั้นใช่ไหมว่าแบบไปช่วยเอ่อ reseller ทำอะไรไว้ก็อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่เห็นนะแค่นั้นแหละ คืออันเนี้ยคือสารถึง เอส เอ โดยตรงนะทำของคนไม่กี่คนอ่ะมันจะทำให้เพื่อนร่วมงานหรือว่าคนอื่นอ่ะเดือดร้อนกันดูบางทีก็ต้องเล่น fair game นะเว้ยเพราะว่าแบรนด์เขาก็จ่ายคอมมิชชั่นแบรนด์เขาก็จ่ายค่าแบบเงินเดือนให้ you อ่ะมันเป็น decent amount money แล้วเว้ย you จะ earn extra เล็ก ๆ น้อยๆอ่ะเราเข้าใจตะบันขายอ่ะเราไม่ได้ด่าคนไทยอย่างเดียวนะ ซึ่งเรารู้สึกว่าฝรั่งก็ทำแบบว่าไม่ใช่แบบอีดอก ก็เขาเป็น วี ไอ พี เราก็ต้องให้เขาก่อน แต่ถ้า วี ไอ พี จะซื้อ สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น ห้า ชิ้นมันก็ไม่ make sense อย่าอย่าอย่า ฟังแล้วดูไม่ขึ้นยังไงก็ดูไม่ขึ้นแอนเพื่อนๆ สาวกที่รัก Chanel เหมือนเราที่เป็น end user ที่ไม่ใช่ วี ไอ พี ที่แบบว่าพ่อแม่ไม่ได้รวยมีเงินถุงเงินถังเดินเข้าไปก็ชี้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 มึงจะเอาแบบสิบใบยี่สิบใบเขาก็ต้องมาประเคนให้อยู่อยู่แล้วมันมัน make sense อันเนี้ยเราเข้าใจแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเอ็นหลายๆคนใบที่เขาอยากได้อะไม่ใช่รุ่นที่แบบว่า โอ้โหยูนิคอร์นมันคือรุ่นแบบโคตรธรรมดาเลยแต่ you แบบ you ก็ไป favor คนอื่นก่อน เราก็แบบพวกเราเซ็งอ่ะพูดง่ายๆเราเอสขอเป็น voice ละกันในการพูดให้เพื่อนๆแบบ majority ส่วนใหญ่ในในสังคมนะครับ ที่ชอบแบรนด์ Chanel เนาะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ อย่าเครียดกันมากน้อยก็แบบดูเด็กพูดจนเหงื่อไหลเครียดเลย วันนี้อารมณ์ดีอยู่ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิป Unboxing วันเกิดของเอ็ดนะครับ วันเกิดก็เดือนมีนาเนาะเดี๋ยวจะ launch คลิป Unbox วันนี้ก็จะไปเอาของที่ได้วันเกิดก็ดีใจมาก อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ บาย สารภาพความในใจก็คือตอนนี้ตื่นเต้นมาก จับมือดูดิ เย็นปะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านแล้วนะคะ
ตั้งแต่ อากรีดหน่อยคุณแม่คุณแม่
มึงชีน่ารักมาก
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ข้างในอะไรอ่ะคุณแม่
ชีน่ารักอ่ะดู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 
อุ้ยคุณแม่ได้แคตตาล็อกเหรอ
มึงชีให้แชมเปญมาขวดหนึ่ง
อุ๊ย
แรงมาก
แร งอ่ะแม่
แรงมาก
ข้างในข้างในมันแสงโสมไหมแม่
ก็อร่อย ตอบอีทิพย์อีโง่อีควาย มึงไม่เคยซื้อเหรอ high-end มึงอย่ามาท้าให้กูทำตัวอุบาทแถวนี้
ควาย อีโง่นี่ประจำเลยมึงเอามาจากไหน ควาย